ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ้าน
หาพี่ Airbnb เล่นกูแล้วไม่ให้กูเข้าหมู่บ้าน ถึงแล้วจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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  ร้อน
ไฮ ทุกคนทริปใหม่ของฉันนะจ๊ะ เราจะไปไหนกันจ้าพี่ๆ
ไปไหนวะ
เราจะไปเชียงใหม่จ้า นี่นะจ๊ะผู้ร่วมทีมของเราพี่ป๊อปนะคะ พี่นกนะคะ และ มาชายหนุ่ม
อุ้ยแรงมาก
ไม่เพื่อนเป็นผู้หญิง
คุณผู้ชมคะดูนะคะว่าใครหน้าชายหนุ่มกว่ากันนะเปิดหน้าสดดูซิ ดูซิสาว
พี่สัน พี่สัน
หน้าหวานขนาดนี้
ก็ว่าเราอ่ะควรไปไลฟ์ด่ากันนะ ถึงแล้วจ้าเชียงใหม่ ดีใจเวอร์ ไม่ได้มาในรอบหลายปีเนาะเพื่อนๆก็ไม่ได้มา
ใช่ไม่ได้มานานมาก
เอาดีๆ กูยังไม่รู้เลยกูจะไปเที่ยวไหน เพราะว่ากูก็ no plan อีกแล้ว เที่ยวไหนก็ no plan เนี่ย
ครับโนเพน เวอร์ รอติดตามใน vlog
อันนี้นะคะ
ได้เลยค่ะ
เราจะเราจะถามรุ่นพี่เอาว่ามีร้านอะไรอร่อยเดี๋ยวว่ากัน แต่ตอนนี้ขอฉันแบบไปเอารถที่ฉันเช่าก่อนนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ้าน
หาพี่ Airbnb เล่นกูแล้วไม่ให้กูเข้าหมู่บ้าน
สุดๆกูงงมาก
กูจอดรถหน้าหมู่บ้านกูลากรถกันไป
ลากกระเป๋า
โอ๊ย ท้อว่ะ
เหมือนเข้าค่ายลูกเสือมึง ไอ้กล้องน่ากลัวอยู่นะ
ทุกคนใครจอง Airbnb นะ ช่วยดูด้วยว่าหมู่บ้านนะมันให้เราเข้าหรือเปล่า ตอนนี้ประมาณห้าทุ่มกูเข้าบ้านไม่ได้ แล้วมึงไปเอาจักรยานใครเขามาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูในบ้านดีกว่าแต่ตอนนี้ขอลากกระเป๋าก่อน มาแล้วจ้ารหัสบ้าน เพื่อนกำลังจะเปิด เราถึงบ้านแล้วจ้า
โอเค
เฮ้ยบ้านหลังใหญ่นะ
อุ้ยมี
มีครัวด้วย
กระจุกกระจิ๋ม มีกระจุกกระจิ๋ม
อีมาร์ทหรือกูควรนอนกับมึงดีวะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันร้าน ข้าวซอยแม่สาย <laughs> นะจ๊ะ ฉันกินข้าวซอยเนื้อทุกคนดูดิ อันนี้ข้าวซอยไก่ ข้าวซอยเนื้อ น่ากินมากๆทุกคนแบบแต่ว่ารอนานมากใครมาช่วงเทศกาลก็แบบรอนานนิดนึงนะแต่แบบรับรองว่า อร่อยจ้าเดี๋ยวเราจะเริ่มกินนะคะเราก็จะไปเที่ยววันนี้เราจะไปเที่ยวสถานที่แรกคือสถานที่อะไรก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวเปิดแมปก่อนเมนูใหม่มาละ อ้าว ขนมจีนน้ำเงี้ยวทุกคน ใช่ป่ะขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะ แล้วเราก็สั่งไอ้นี่อีกอันหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อเดี๋ยวรอก่อน ต่อไปจ้าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อทุกคนน่ากินมาก น้ำเงี้ยวอร่อยมากใครมาก็ลองกินขนมจีนน้ำเงี้ยวนะจ๊ะ หลังจากที่ฉัน ได้มาอยู่ที่ฮิโนกิแลนด์จ้าจะบอกว่าไกลมากจากตัวเมืองสองชั่วโมงอะเธอแต่รถมันติดด้วยนะประมาณร้อยกว่ากิโลนะคะ ตอนนี้นี่จ้าฮิโนกิแลนด์อู้จะเปลี่ยนชุดละเดี๋ยว มันเปลี่ยนทุกสถานที่ที่ไปอยู่แล้วชุด มันมีค่าเข้าด้วยทุกคนเราไม่ได้ดูมาก่อนว่ามันมีค่าเข้าเท่าไหร่
น่าจะร้อยกว่าบาท
คนไทยน่าจะไม่เท่าไหร่อะมั้ง
อืม
ขับรถมาไกลมากทุกคนเหมือนจะอยู่ฝางแล้วว่า
นี่พี่ก็จะไปเชียงรายแล้วนะ
เออคือแบบเพื่อนบอกว่ามันอยู่ตามรอยตะเข็บของเชียงรายแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงทุ่งดอกไม้
เฮ้ยตรงนี้ อันนี้เหมือนในนี่เลย เหมือนที่โตเกียวเลยที่เป็นวัดอ่ะ ไม่จำไม่ได้อะชื่อวัดอะไรอะวัดที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคดีอะ ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนพื้นที่มันกว้างมากเมื่อกี้เสียค่าเข้าไปแปดสิบนะจ๊ะแล้วก็ล่าสุดมีดอกไฮเดรนเยียอยู่ข้างหลังด้วยใครมาช่วงหน้าหนาวดอกไม้จะเยอะนะ แต่ตอนนี้มันแดดร้อน ดอกจริงไหมอืม こんにちはอาหารปลายี่สิบจ้ารับเฉพาะแคช ถุงละยี่สิบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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  อุ้ย
นอน
น้องไม่อ่อนโยนเลย
น้องแบบว่าเอาใหม่อีกรอบปะ โอ๊ยเปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว
อืม อืม
อุ้ยน่ากลัว
อืม มึงมึงมึงว่ายมาเต็มเลยว่ายมาเต็มเลย
ชาเขียวจ้า อุ้ยมันมีไข่เค็มด้วยเตง อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย ไอติมยี่สิบห้าบาท ถึงแล้วจ้า Mountain View อะไรวะเพื่อน Mountain View
Chiang Dao Mountain View
เออ เฮ้ย แดดดีว่ะวาย เฮ้ย เราลืมแนะนำตัวอีวายหรือเปล่า อีวายเพื่อนหมิวจากกรุงเทพ
มึงก็มาจากกรุงเทพครับ
เพื่อนกันหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
ฮัลโหล
แกฉันอยากเอามือลูบน้องอ่ะ จุ๊บเมง จุ๊บเมงมีอะไร น่ารักอะทุกคน แต่น้องดูไม่ค่อยจอยเลยอะน้องกินอิ่มแล้วหรือเปล่า ดูเขามีความสุขนะ
แพะยังเชิดใส่เลยอ่ะ
เชิดสุดๆ สวัสดีจ้า ตอนนี้นะจ๊ะ ฉันกำลังจะไปร้านใต้ถุนบ้าน เพราะว่าฉันน่ะเคยไปมารอบที่แล้ว แล้วมันอร่อย ฉันก็เลยจะมาซ้ำ ตอนนี้นะจ๊ะเราอยู่กันที่ร้านดาอาหารเวียดนามจ้าฟู้ดีใจจังเลย
ตั้งใจตื่นเช้ามากินเลยนะเนี่ย
<laughs> เนื่องจากเออมันร้านเมื่อกี้มันสิบหกคิวอะแก
อืม
ฉันก็เลยแบบว่าเดินเดินมา ใครที่แบบผิดหวังจากร้านใต้ถุนบ้าน <laughs> แนะนำให้เดินมาแล้วเลี้ยวขวา
ข้างกันเลย
ซ้ายเหรอ อ๋อเออ ใช่เลี้ยวซ้ายแล้วถึงเลยทุกคน
เปิดแฟลชตัดราคามา
<laughs> ในราคาที่ย่อมเยา ทุกคนเรากำลังจะเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะ
เจอห้าสิบบาท
ว่ามันมีค่าเข้าห้าสิบเพื่อนห้าสิบบาทสามารถ exchange any เมนูได้ทุกคน
เอาไปเป็นส่วนลดอ่ะ
เออ เขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายรูปเพื่อธุรกิจนะคะ ถ้าจะถ่ายรูปเพื่อธุรกิจต้องติดต่อพนักงานเองนะจ๊ะถึงแล้วแม่กำปองฉันก็แวะเออ Atlantic Valley นะคะ คือจะบอกว่าจริงๆแล้ว Atlantic Valley อ่ะมันมีสี่คาเฟ่อยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ ถ้าใครแบบว่ามา อันนี้หมิวก็คือเปลี่ยนชุดแล้วจ้ะ เราเปลี่ยนชุดเท่ากับเปลี่ยนวันนะคะทุกคน ค่าเข้านะจ๊ะแปดสิบบาทจ้า เพื่อนมองเหมือนสงสัยในตัวกู ทุกคนแบบว่ามันแบบว่าอเมริกาสุดๆ อ๋อ อันนี้นะคะใช้กับน้ำเปล่าน้ำอัดลมเออไอศครีมไม่ได้ต้องเป็นพวกชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยได้นะจ๊ะ
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่พักนะคะขับรถไปโดย
มึงดูรถเอ็มจี
น้องมิวค่ะ เขา
หมูมูสู้เขาลูก ไป
สู้
ไม่
ไป
แกมันไม่มีที่จอดฉันเลยต้องมาจอดวัด แล้วตอนนี้ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปบ้านนิคมกับป้ามาลีนะคะ เพราะว่าเราจองที่พักกับป้ามาลีเอาไว้จ้า สู้ชีวิตสุดๆเฮ้ยอากาศเย็นแล้วทุกคนแล้วชุดฉันอะมันดูเหมือนร้อนอะ
ชุดเหมือนไปทะเล
เออแต่ว่ามันมันเย็นเว้ยตากล้องตากล้อง
อุ้ย โอ้ย
โอเคเราพอแค่นี้ก็ดีกว่าเพราะว่าตากล้องไม่ไหวแล้วแล้วค่ะที่พักแม่กำปองนะคะหมิวพักที่คุณป้ามาลีนะคะ
เสียว
เดี๋ยวจะเออคือเหมือนคุณป้าเขาจะไม่มีเพจ Facebook นะทุกคน เพราะว่าหมิวอะเออจองมากับหลานเขานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะเบอร์โทรศัพท์คุณป้ามาลีนะคะ เพราะว่าคุณป้าใจดีมากทุกคนแบบว่าให้ที่ห้องพักเราแบบเอ้ยวิวดีสุดๆนะคะวิวข้างหลังเรากำลังจะไปในเมือง เอ๊ะ เรียกว่าในเมืองไหมอะเรียกว่าตัวเมือง เอ้ย เรียกว่าอะไรอะ
จุด
Point of view ไม่ใช่ เรียกว่าอะไรอะ
จะไปดูกันค่ะ
<laughs> เรียกว่า
จุดที่เขาขาย
จุดที่เขา
ตลาดแม่กำปองอ่ะที่เขาจะขายของเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เออจุด จุดที่เขาเป็นถนนคนเดินอะทุกคน คือเมื่อกี้
something like that
ขับรถผ่านมา โอ้โห คนเยอะมาก รถโคตรติด ทุกคนคือจะบอกว่าป้าที่เจ้าของที่พักอะเขาบอกว่าคืนนี้อาจจะสิบองศานะคะ ใครที่มาช่วงแบบหน้าหนาวก็เตรียมเสื้อผ้าดีๆนะคะ อันนี้ด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าบางคนเตรียมมาแบบไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนั้น เพราะว่าตัวเมืองเชียงใหม่อะมันไม่หนาวเลย อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะป่วยได้นะคะ อันนี้พวกหมิวก็คือซื้อยาพาราเตรียมแล้วล่ะ ไงอะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไม่สนใจเลย
เออเออเออหนึ่งสองสาม สวยจึ้งปัง
สวยเธอ
ธรรมชาติสุด
อือฮึ
ๆแยกไม่ออกแล้ว อันไหนของธรรมชาติอันไหนของจริง
อ้าว เราตอนนี้เราตามล่าอะไร <laughs> พูดดังๆ
ไข่ ไข่
เฮ้ยอันนี้ป้าพี่
ปลาใครไม่ใช่ปลากู เอาอันนี้
อันนี้ป้าไข่ปลา
ไม่ใช่มันจะแบบว่าแสง
ไข่ปาล์มจ้าร้านไข่ปาล์มแม่กำปองนะจ๊ะ
ตรงเนี้ย ตรงข้ามตรงเนี้ย
ข้างกาแฟลุงพุธเหรอ
ใช่ใช่ อ่ะเป็นไง
ฉันเห็นว่ามันมีเจ้าเดียวนะแต่ไม่รู้ว่าเจ้าอื่นมีไหมอะ เมื่อกี้ไป search มานะคะวิธีการทำไข่ปลาก็คือเขาเอาไข่มารวมกันป่ะแล้วก็ย่าง
ร้อนมาก เทใส่อันเนี้ยกระทงปะ
อ่าอ่าอ่า
เทใส่ใบตองแล้วก็เอาไป ย่าง มันจะมีความกลิ่นแบบ
โหดูควันดิ กลิ่นย่างอ่ะ
เออกลิ่นย่างอ่ะ
จริงเหรอ
ก็ตื่นเต้นอยู่นะ
เหมือนกินไข่คน แต่อร่อยนะ
หรอ
มันหอมมามึง ใครมาแม่กำปองลองได้จ้าอันละเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบเองเหรอ
ยี่สิบ
สี่สี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบ
อะไร
ยี่สิบบาททุกคน มาลองเถอะ
อร่อย
ปะเราไปเดินตามเพื่อนก่อนเพราะว่าเพื่อนหายไปไหนแล้ววะทุกคนฉันอยากกินปังปิ้งเตาถ่านแม่กำปองมากๆอ่ะแล้วฉันก็สั่งนูเทลล่าหนึ่งแล้วก็เนยนมหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นอันที่เขาแนะนำปกติอะหมิวมารอบที่แล้วก็คือเขาหมดแล้วแต่ว่ารอบนี้เป็นรอบเทศกาลเขาก็เลยแบบว่าทำเพิ่มนะคะทุกคนเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากดังมากค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ามันเป็นยังไงนะจ๊ะขนมปังปิ้งเตาถ่านจ้ากัดเลยได้ปะ
กัดได้เลย เป็นไง
อืมกรอบมาก
ขอดูหน่อย
กรอบมาก
เออ
ทุกคน
ดี
อันนี้เนยนม แมวดอยแกลเลอรี่นะคะทุกคนมีอะไรในนี้อ่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของฝากนะคะ gift shop ต่างๆนานา เยอะของเยอะมากนะคะ ดูดิ เดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะตอนนี้เดินตามเพื่อนอยู่ไม่รู้เพื่อนหายไปไหนอ่ะ ดูมาร์ท ไส้อั่วนะจ๊ะฉ่ำๆเลย
ตำปลา ขอลองได้ไหม ได้
อ้าว แล้วกูกำลังแบบ
อืม เอออร่อย ไอ้เหี้ยมันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เห็นไหม
มันอร่อยใช่ไหม ไส้อั่ว
เดินมาเดินมา
เออลองกินพี่ลองกิน
แต่มันแซ่บอ่ะ เหมือนกินลาบไส้กรอกไส้กรอกรสลาบ
มันแอบเผ็ดนะ
อืมไส้อั่วมัน มันอร่อย
ลองลองกินนี้มึงมึงกินยังอ่ะ
กินไปแล้ว
แล้วไข่ปลาชิ้นสุดท้ายคำสุดท้าย ก็เสร็จเพื่อนกูอีกแล้ว
อืมอืม ร้อน พี่หนกงาม
นางไม่รู้ว่ามีสองอันไข่ปลาอ่ะ นางบอกนางชอบ อืม จิ้มให้หน่อยดิ
แม่ก็แบบ
อร่อยวะ เออแอบเผ็ด
อร่อย
ทุกคนทุก คนบุคคลในคลิปนี้ทุกคนคือเพื่อนกัน ทุกคนคือเพื่อนกันสุด
อร่อย
ๆ no มึงกูยังกินหมดเลย ไส้ย่างจ้า สองไม้เนาะ
ส่งมา
ต่อคิวมาสิบนาทีได้ โอ้น้ำจิ้ม
แซ่บไหม
อ๋อ
แซ่บปะ
กรอบมากทุกคนกรอบมาก
เป็นไง
น้ำจิ้มไม่ค่อยเผ็ดนะเอาดีๆ
จริงเหรอ
เออ แต่ว่ากรอบมากเลยอ่ะ
ไส้มันกรอบใช่ไหม
อืม แหนมหมูย่างใบตองจ้า
อุ้ยหอม
เฮ้ยนาย โอ้โห
พี่ช้อนเนี่ย
<laughs>
เออมันเคลื่อนไม่ได้อ่ะ
โอ้ my god
ข้าวเหนียว ร่วนไปหน่อย
เมื่อไหร่ได้กินอ่ะ
เออ
เตงเมื่อไหร่ได้กินอ่ะ
เข้าใจยัง
ไอ้นิดนึง กินไม่เป็นอ่ะก็เลยไม่รู้อ่ะ แต่ก็ไม่ได้แย่อ่ะ
มันก็คือแหนม ก็ไม่แย่ก็กินได้
เออ อยากกินกับข้าวอ่ะรู้สึกว่าถ้ากินกับข้าวจะอร่อยข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออจริง
เผ็ด
อร่อย
หมูกระทะ
อ้าวเป็นแก๊สเหรอ
หมูกระทะปะปูเออ
จริงเหรอ กูถามจริง
ยีวายสู้เขามึง เออเอาแล้ว
แล้วเขาไม่เอาถ้วยมาให้เหรอ
เดี๋ยวก่อนเบ้า อันนี้นะทุกคน
ต้องหา
หมูกระทะปะปู อ้าว
อ้าว แก๊สหมด
จริงเหรอ
ก็บิดทีมันหมดเลย
สวัสดี ตอนเช้าตีห้าค่ะทุกคน เรากำลังจะไปขึ้นไปดูฝิ่นจ้า ตอนนี้นะคะก็รอรถมารับ แล้วก็รอความพร้อมของเพื่อนๆ ทุกคนแกว่าตอนนี้อากาศมันเท่าไหร่ เปิด
ให้ถ่าย
ให้ถ่าย มันมันหนาวอะทุกคน
กูว่าสิบหก
กูกูว่าสิบกูว่าสิบประมาณอะกูว่าสิบหกแบบสิบหกสิบห้า
นี่ถูกด้วยสิบหกองศาตอนนี้
เฮ้ยหน้าจอมันชัดกว่านี้บอแบบเร่งแสงเร่งแสงว้าวอ้าว
อืม อืม นี่สิบหก
โอ้สิบหกอง
ก็ไม่เท่าไหร่
ไปเราจะ
แต่ข้างในคือหลายชั้นไม่อยู่
เราจะไป เราจะไปแล้ว เจอกัน คันนี้นะจ๊ะ ที่เราจะพาเราไปกิ่วฟิน
นี่คือระหว่างเดินทางนะ
เขาให้ส่องไฟทางจะส่องหน้าตัวเอง มืดมากทุกคน แล้วทุกคนดีนะมันมีหลายคนนะมีแบบคนแบบ บอกเลยว่าน่าจะเกินห้าสิบคนทุกคน จุดมุ่งหมาย
ก็คือคนกรุงเทพอะ
เดียวกันหมด
มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
เออไอ้ยี่บอยมึงแบกข้าวแต่นมาทำไมอ่ะ เพื่อนบอกเพื่อหิว
เป็นดูสุด
อีวายโชว์ข้าวแต่นแล้ว อีวายข้าวแต่นกับอีวายทำเพื่อใคร
พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมง
ไม่รู้ มึงดูดิ มึงดู sunset เอ้ยมึงดู
มึง
มึงดู มึงดู sunrise ดิ
สัญญาณไม่มี
เออ งั้นก็ปล่อยใจ มึงแล้วทำไมเราไม่มาสักแบบหกโมงวะ
ประกอบขึ้นมาพอดีไม่ทัน
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่กิวฟินแล้ว กี่องศาไม่รู้ พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงไม่รู้ เน็ตใช้ไม่ได้เลย
หนาวมากฉันมาทำอะไรที่นี่
เออ แล้วแบบทุกคนก็คือแบบมองเหมือนกันว่ามาทำอะไรอะ
งงมาก
ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณยังไม่หกโมงอะทุกคนแบบตีห้าสี่สิบตีห้าห้าสิบได้ แล้วพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงวะ แล้วหน้าหนาวด้วยพระอาทิตย์ขึ้นช้าสุด
พระอาทิตย์ขึ้นเจ็ดโมงแต่เราต้องลงเจ็ดโมง
ๆ จริงเหรอ
ลาเลย
<laughs>
ปั่นจัดเลยนะนี่เป็นจริงอ่ะ
มาทำไม
เออ
มาทำไม
ขาตั้งอีกแล้ว
ไปนอนแค่นั้นแหละจบ
จริงๆแล้วอ่ะมันมาสักแบบหกโมงครึ่งก็ได้อ่ะ
อืม
ให้ฟ้ามันแบบสว่างก่อนอ่ะทาลมหนาวสุดๆเออเขากระบวนการบริการข้าวแต่น
หนาว
ปอดไหลมึงแรงจัด
เออแต่ก็หมด
เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันค่ะ อัปเดตกันเรื่อยๆ ตอนนี้จะเจ็ดโมงแล้ว เอ้ย
เจ็ดโมงแล้วไม่มีอะไรเลย
น้ำค้าง แต่ว่า หมอกก็หนามากแม่ แล้วเรามันจะซันไลท์เมื่อไหร่ เขาบอกว่าอะไรนะ
กลัวสั่งอะไรไปแล้ว
เขาบอกว่าเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ให้ลงไปตอนนี้ หกห้าสิบคุยอยู่
ข้างบน
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลย
ลงไปก็คือรถไม่อยู่แล้ว
ไหนอะไม่มีเลย
นี่อยู่นี่นี่เสื้อทองเลย
เฮ้ยไม่มีอะ
โอ้เย่
โอ้ย เราอยู่ลำปางแล้ว ขึ้นรถแดงขึ้นรถแดงขึ้นรถแดง
แดงมากมั้ง
ก็มาน้ำตกแม่กำปองแล้ว ค่ะอันนี้จับยังไงอะ
จับจับไปอ่ะ
ทุกคนเราจะลองจับ
มึงแค่จับน้ำนะอย่าไปตกน้ำนะ จับมือกูไหม
อุ้ยน้ำเย็นมากมึง
ไม่รู้สึก
น้ำเย็นมาก
เพราะตอนนั้นมือกูเย็นมากมาก
น้ำเย็นอ่ะ กินอาหารเช้ากันค่ะ โอวัลติน ข้าวต้มแล้วก็ ไข่ต้มจ้า ดูนะวิวที่อยู่ตรงนี้ วิวดีสุดๆทุกคนดีมากโบสถ์กลางน้ำจ้าพอดีเราจอดรถตรงวัดนะคะเราก็เลยมาเที่ยวโบสถ์กลางน้ำกันนะคะก่อนกลับ คนเยอะมากวันนี้เพราะว่าเป็นวันที่ยี่สิบห้าแล้ว Merry Christmas ค่ะทุกคนเรากำลังจะลงไปยิ่งยงสวนดอกไม้นะคะทุกคน หมู่บ้านรถติดเวอร์ อ่า เอ็ม จี สู้เขามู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  ลุยสุดๆเลยครับ
ไอ้พวกชายแท้
อย่าเฮ้ยผมแมนฮะ โอ้ยมาโอ้โอ้ สู้สุดๆ ยิ่งยงสวนดอกไม้ทุกคนสวยมากแบบมันเป็นช่วงแบบดอกไม้มันบานอะเนาะ เฮ้ยทุกคนสวยมากอะอยากถ่ายรูปให้แม่ดูเลยอะแบบอยากพาแม่มา แต่ว่าแม่ไม่มา อ๋อเมื่อกี้นะคะค่าเข้าคนละห้าสิบนะคะผู้ใหญ่ถ้าเป็นเด็กสามสิบแล้วก็เมื่อกี้หมิวจอดรถข้างล่างแล้วก็ขึ้นรถกระบะกับทางของสวนมานะคะก็เสียเงินอีกห้าสิบนะคะเป็นทั้งหมดห้าคนนะคะห้าร้อยบาท ในการขึ้นมาสวนดอกไม้ยิ่งยงแล้วก็เสียค่าจอดรถเท่าไหร่สี่สิบนะคะเป็นห้าร้อยสี่สิบแล้วอะ ทุกคนสวยมากเอาดีๆ
ตรงนี้แดดไม่มีแล้วอะ
ทุกคนมันสวยมากที่นี่อ้าวเดินยังไง รองเท้าฉันเลอะเลยอ่ะมันรอบเนี้ย เฮ้ยดูมัช ตรงนี้สวยมาก เพื่อนรักกันสุดๆ เดินจับมือ
เดินจับมือสุด
ถึงแล้วจ้า จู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 
ๆเออ
เอาอยู่ในบล็อก
เกรียนจัด ไม่ว่าจะไปไหน
ทำความสะอาด
นี่
ถึงแล้วจ้า ห้วยตึงเฒ่า แบบมีแกะแบบสับ
ขอซับขอซับด้วยค่ะตะกี้พูดว่าอะไร
ไม่ได้พูดพูดภาษาแกะ โอ้ยตัวตัวน้อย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  เดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปให้น้องๆนะคะทุกคน เสียงเป็นไรอ่ะ เฮ้ยแสงดีมาก โอ้ยแบบโอ้ my goodness ค่าเข้านะคะเมื่อกี้ผู้ใหญ่คนละห้าสิบเอ้ยคนละยี่สิบแต่ถ้าเป็นต่างชาติคนละห้าสิบนะจ๊ะ แล้วก็เขาก็จะมีจุดตรวจบัตรนะคะ ทุกคนทุกคนก็ พอพ้นจุดตรวจบัตรก็เลี้ยวขวา แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะก็จะเจอพวกร้านอาหารที่มันเป็นแอ่งเหมือนคล้ายๆอ่างแก้วอะทุกคนแล้วก็ขับเลยมาแล้วก็ถึงนะคะ
แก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  แกแก
ทุกคนอันนี้ออเดิร์ฟเมือง ลาบเป็ด อ่อมปู เอ้ย อ่องปู หมูสามชั้นทอด ขนมจีนน้ำเงี้ยวจ้า ถึงแล้วจ้า กูเนียไฮเดรนเยียนะคะ อยู่ที่เออทางไปม่อนแจ่มนะจ๊ะ เมื่อกี้มารถติดมาก เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอรถมารับนะคะ เพราะเขาบอกว่ารถเก๋งเข้าไม่ได้จ้า ฉันก็เช่ากระบุงเอ่ออันนี้ห้าสิบนะคะ ในการใช้เป็น prop ถ่ายรูปนะคะ ก็ค่าเข้าคนละร้อยห้าสิบโอ้ทางทางน่ากลัวมากทุกคนแบบว่าใครมาไม่ควรที่ขับรถขึ้นมาเองเลยนะคะ ก็คือรอข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวรถเขาจะมารับ ก็เสียร้อยห้าสิบรวมรถนะคะเฮ้ยอันเนี้ย
รวมรถรวมค่าเข้ารวม
ทุกคน
everything
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปวิวให้ดูนะคะ
เกลียดจริงเกลียดจริง
เป็นไง ฉันมีกระบุงอยู่ข้างหลังด้วยทุกคน สวยมาก แดดมันกำลังดีเลยอ่ะ เพราะว่ามาในช่วงแบบหลังเที่ยงไปแล้วอะอ่ะดูแดดดิ อันนี้กล้องสด iPhone สิบสาม Pro Max อ่ะ มีเรื่องจะบอกทุกคนที่เปิดกระจกไม่ได้ชมวิวนะ น้ำมันกูจะหมด
คอนเทนต์ ที่นี่ไม่คอนเทนต์ครับ บนข่าวบนดอไว้
ไม่ได้คอนเทนต์กูไม่ได้ตั้งใจ ก็ตอนขึ้นมามันมีสามขีดกูก็เออขึ้นมาได้ขึ้นมาได้แหละ แต่ตอนเนี้ย น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยมากๆ
ให้ดูเอาเอง
ไม่เป็นไร มึงถามมาแล้วนี่ว่ามันวิ่งได้กี่โลมันเขาบอกวิ่งได้ห้าสิบ
ใช่ไม่ได้ห้าสิบ
ก็ลงเขาพอดีนั่นแหละ
อาจจะหมายถึงห้าสิบเมตรหรือเปล่า
อุ้ย
ห้าสิบโลพี่สาว
ห้าสิบโลพี่สาวใจเย็น ไม่อยากพูดอย่างงานกลัว
ห้าสิบเมตรก็คือจอดเลยตอนนี้
ไม่เป็นไรฉันไม่เหยียบคันเร่งเลย ฉันเหยียบเบรกอย่างเดียว
จริงมึง
ไปเราไปหาปั๊มกัน น่าจะลงไว้ก็คงมีมั้งอีกสามสิบโลอ่ะ ถึงตัวเมือง ฉันก็อยู่ในร้านบาริสโตนะคะ The Baristo นะคะ ก็เป็นคาเฟ่นะคะ ในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ก็สั่งมัทฉะมูสมานะคะ แล้วก็เขาแนะนำมัทฉะเป็นตัวแรกของร้านนะคะ ก็คือไม่ใช่ตัวแรกของร้านเรียกว่าอะไร อยู่บน top เมนูที่สุดของร้านนะคะ แก้วละร้อยเจ็ดสิบทุกคน แต่ฉันว่ามันดีแน่ๆเลยอะรู้สึกได้ มันออกกลิ่นแบบถั่วทุกคนแบบ ถ้าใครชอบกินแบบกลิ่นแนวถั่วอร่อย จบไปแล้วจ้าทริปเชียงใหม่เชียงใจทุกคน
เชียงใหม่เชียงใจคริสต์มาสเดย์
เต้เต้ทำท่าอะไรอ่ะ
แต่ถ้าดีใจ ได้กลับแล้ว
กลับไปชดใช้กรรมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะที่ติดตามจนถึงตอนนี้จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย